เล่นอะไรกันดีอะ
จะรู้เหรอ
เล่นในนี่ไหมใครพูดไวไม่ได้ให้มีสามระดับคือพูดช้าพูดกลางแล้วก็พูดไวใครพูดไม่ได้จะต้องกินตะลิงปลิงเปล่า
ไม่เอาเปล่าดิเจ๊ไม่นี่ดิกินเปล่าใครจะกินได้อ่ะ
เออจิ้มก็ได้
เออดีอืม
เริ่มจากคำไหนก่อนดี เธอเริ่มก่อนเลย คำว่าอะไรดีอะคำว่าอะไรดี
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
พูดเลย
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
ว้าฮ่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 า
แย่แล้ว กินเลยกินเลยกินเลย
จิ้มเข้าไป
จิ้มน้ำจิ้มไม่เป็นไรหรอก
ไม่ค่อยเปรี้ยวนะ
ขนาดยังไม่ได้จิ้ม
จิ้มเข้าไปอีก
ขนาดยังไม่ได้จิ้มมันเปรี้ยวเลย เปรี้ยวยัง <laughs> เดี๋ยวผิดแค่คำเดียว กินตั้งหลายคำ
นี่ลงโทษจริงๆเหรอ
ผิดแค่คำเดียวก็ต้องกินแค่คำเดียวดิ
กล้วยอบเนยโรยเกลือห้าคำ
อือฮะ
กี่ครั้งแล้ว
สาม
อ๋อ ต้องกินสามคำ เออลูกหมดพอดี
ก็ไปอีก กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือ ไป
<laughs> กล้วยอบเนยโรยเกลือ กล้วยอบเนยโรยเกลือ <laughs> เออ กล้วยอบเนยโรยเกลือ
เอาต่อไปเร็วสุด
เออกล้วยอบเนยโรย
กินเลย
โดนไปเลยห้าคำ
อืม อืม อืมเอาไปเลยก่อน เดี๋ยวหมด
เหมือนไม่ได้กัดเลยอะมันยังอยู่เท่าเดิมอะ
กัดเข้าไปดิ
อืม
อยากเพิ่มหนึ่งดอกไหม ต่อไปคำว่าอะไรดี